สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้เชฟเชาก็มาเยี่ยมบ้านน้องชายนะครับ ที่บ้านตำแยนะครับตำบลแคนอำเภอวาปีปทุมนะครับ จังหวัดมหาสารคามน้องชายนี่ก็เป็นน้องชายคนสุดท้องในตระกูลของปู่เสาและย่าปังนะครับ ทุกคนนะน้องชายนี่เขาก็สร้างน้ำพักน้ำแรงนะครับ สร้าง ฐานะด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขา ความรู้ป .4 ป .6 นะครับ จนก้าวมาถึงวันนี้ด้วยความมานะพยายามความบากบั่นเราจะไปดูธุรกิจของเขาว่าเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเชฟเชาจะพาไปชมนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องไปพบกับเจ้าของฟาร์มเจ้าของธุรกิจก่อน ก็คือน้องหูดสามเปาของเรานี่เองนะครับอ่ะโอเคแล้วไปดูกันเลยนะครับอ่ะ2 1อ่ะ
สวัสดีครับ ผมหูดนะครับ เป็นน้องชายของเชฟเชานะครับ
หรือลุงนกนี่เองนะครับ
หรือลุงนกนี่เองครับ
ครับผมเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ
อยู่บ้านตำแยครับเป็นเจ้าของธุร
เป็นเจ้าของธุรกิจทั้งหมด
กิจเล็กๆน้อยๆที่พอจะ
ครับผมก็มันก็ไม่เล็กไม่น้อยนะหูดเพราะมันเยอะมากนะครับ
เลี้ยงตัวเองได้ครับ
โอเค โอเคอ่ะเดี๋ยวลุงจะไปชมก่อนนะว่าหูดมีอะไรบ้างในฟาร์มนี่นะครับนะ
ครับ
ติดถนนนี่นะครับทางเข้านะครับเอาที่ไปบ้านของเขาเดี๋ยววันหลังจะพาเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะพาไปดูด้านหลังนะครับ ซึ่งเป็นโกดังใหญ่สวัสดีครับนะสวัสดีครับลูกนะจะเป็นโกดังใหญ่อันนี้คือบ้านของเขานั่นเองนะครับ
อ่า
ทุกคนนะอันนี้ก็รถคันแรกคัน2คัน3แล้วก็ยังมีรถคัน4อีกนะครับยังมีมอเตอร์ไซค์จอดข้างหลังอีกได้พาไปดูนะครับ ทุกคนนะแล้วก็จะมีฟาร์มของเขานะครับ
ไม่ใช่อีกคันหนึ่งกำลัง วิ่งเขา
แล้วก็นี่ก็คือลูกชายคนโตนะครับ มีรถคันแล้วก็อันนี้รถของแม่นะครับ แล้วอันนี้รถของพ่อนะครับ แล้วก็รถของลูกชายอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีรถสำหรับอเนกประสงค์อีกจอดด้านหลังอีก2คันนะครับ ทุกคนภรรยาไปที่ร้านค้าใช่ไหมครับไปเปิดร้าน
ยังครับอาบน้ำอยู่ครับ
อ๋อโอเค
กำลังแต่งตัวไปเปิดร้านครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าธุรกิจข้างหลังเขามีอะไรบ้าง แต่บรรยากาศมันดีมากนะครับ
นี่ครับลูกชายคนโตเอาเป้ไปยกนอกอ่ะ
ในละแวกแถวนี้นะครับนะ ในละแวกแถวนี้บรรยากาศดีมากทุกคน อันนี้เป็นฟาร์มเป็นที่ดินของเขา แล้วก็นี่เป็นโรงสี เดี๋ยวเราไปดูโรงสีกันนะครับ ว่ามันใช้สียังไง มีลูกค้ามีอะไรมาใช้บริการยังไงนะครับ
ปกติแล้วจะเป็นวันละตันตันกว่า
อันนี้ ก็เป็นโรงสีของเขานะครับ เป็นโรงสีไฟฟ้าใช่ไหมหูด
ครับรถสีไฟฟ้า
โอเคโรงสีไฟฟ้าสีทุกวันนะ
ครับ
มีลูกค้าทุกวันนะ แล้วก็รู้สึกว่าคึกคืน
ดู
อันนี้คือตัวทำเงินหลักของทาง
ครับ
ธุรกิจของหูดใช่ไหม
ครับเป็นตัวทำเงินตั้งแต่ดั้งเดิมมาครับ
ทำเงินตัวหลัก ใช่ แล้วก็มีร้านขายของใช่ไหมแล้วก็ฟาร์มหมู
ก่อน ร้านขายของครับ ครับฟาร์มหมู
ฟาร์มงัวแล้วก็ฟาร์มงัวที่บ้านปู่เสาอีกเนื้อที่10 กว่าไร่นะครับ
ครับใช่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 
อันนั้นก็เลี้ยงงัว มีน้องแก้วเป็นคนดูแลให้นะครับ ทุกคนนะ เดี๋ยวลุงนกเห็นนกพิราบเยอะแยะขออนุญาตไปถ่ายนกพิราบก่อน นกพิราบเขามากินรำแกบอย่างนี้ทุกวันเช้าใช่ไหมหูด
ครับครับ
โอเค อันนี้ก็ยังมีประโยชน์นะทุกคน เพราะว่าอย่างน้อยๆนี่ก็ยังมีสัตว์เลี้ยงนะ มีนกพิราบมากิน
ระวังหัว
โอเคอ่ะ ทุกคนดูนกพิราบเยอะมากพิว ถ้า <laughs> โอเค ถ้าเป็นที่สปป.ลาวนี่ไม่เหลือเราก็จับไปทำลาบหมดนกพวกนี้นะโอเค ทุกคนอันนี้เป็นโรงสี กี่ปีแล้วเนอะหูด
ก็ไป10 กว่าปีแล้วครับ
โรงสีประมาณ14 ปีทุกคนยังใช้งานได้สภาพดีมากใช่ไหม ยังสีอยู่ทุกวันใช่ไหม
ปีอยู่ทุกวัน
อันนี้เป็นโรงสีมรดกพ่อแม่หรือเราซื้อเอง
ไม่เราทำเองครับ
โอ้เป็นโรงสีที่หูดน้องชายของเรานี่สร้างขึ้นมาเองทุกคนนะเขาบิ้วขึ้นมาด้วยมือของเขาเองแล้วสีวันละเยอะหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย
วันละถ้าจากต่ำๆก็วันละตันขึ้นไปครับ
วันละตันขึ้นใช่ไหมนี่แหละครับคือตัวทำเงินของทาง
ครับเปลือกวันละตันสองตัว
ธุรกิจของหูดเดี๋ยวไปดูฟาร์มหมูกันนะครับนี่ก็คือพวกแม่หมูนะครับแม่หมูพันธุ์
หมูแม่พันธุ์นะ
นะครับ หมูแม่พันธุ์ทั้งหลายนะครับจะถูกคัดแยกมาไว้ตรงนี้ทุกคนนะ ให้ดูนะครับเขาตัวใหญ่นะหูดนะ
ครับ
อันนี้หมูแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับเขาก็
นี่
เลี้ยงด้วยหัวอาหารอย่างดีนะครับนะ นี่เลยนะครับโอ้โหตัวนี้อ้วนมากนะ ร้องอูดอีดกินอาหารเนี่ยตัวนี้อ้วนมากนะครับทุกคนอันนี้ก็คือหมูแม่พันธุ์นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูหมูอนุบาลหมูคลอดใหม่
ที่จะแยกไปขุน
อันนี้ก็คือหมูที่หย่านมแล้วนะครับทุกคนพร้อมที่จะนำไปขุนได้ใช่ไหมหนูหูดโอเคก็น่ารักนะหมูอูดๆนะ
อันนี้แยกอยู่ประมาณ
ครับ นี่เลยครับผมให้เห็นนะหมูอูดๆนะครับนะ
4 วัน4 วันนะครับ
ตัวนี้ก็4 วันใช่ไหม baby หมูนี่นะครับ
ครับ
baby pig ทั้งหมดนี่ก็แม่ก็นอนให้นมลูกนะครับแล้วแม่นี่นอนในสภาพนี้เราบังคับเขานอนหรือว่าให้เขานอน
ไม่เขาชอบนอนของเขาอย่างนี้เราจะบังคับ
อ๋อเขานอนอย่างนี้ ไม่ได้บังคับนะครับ
ไม่ให้เขาทับลูกด้วย
แต่เขาอ้วนมากนะ แบบนี้ไม่มีการทับลูกใช่ไหม
ทับไม่มีการทับลูกถ้ามีตรงคลอดแบบ
ไม่มีการทับลูก อ๋อแต่เขาลุกได้ใช่ไหม
ลูกได้ก็ลูกได้กิน
โอ้โหน้ำหนักมากเลยตัวนี้เบ้อเร่อเลยนะตัวใหญ่มากนะ
ประมาณ200 กว่าโลครับ
ประมาณ200กว่ากิโลกรัมนะครับโอ้โหใหญ่มากมโหฬารโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูฟาร์มหมูอีกแห่งหนึ่งนะครับทุกคนไปเลยนะครับเดี๋ยวลุงนกก็จะเดินไวหน่อยนะหูดนะเพราะว่าลุงนกก็เวลาก็น้อยน้อยนะ ไม่ใช่เวลามากเพราะลุงนกต้องลงกรุงเทพวันนี้อันนี้ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้เพิ่งแยกลูกไปเมื่อคืนครับ
อ๋อเพิ่งแยกลูกอ๋อ
แล้วก็จะเอาไปแยกไว้ที่เสียอาสาตรงนั้นครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกคอกหนึ่งนะทุกคนอันนี้ก็เนื้อที่กว้างมากนะที่ดินเนี่ยทั้งหมดกี่ไร่หูด
เลี้ยงให้สะอาด ประมาณ น่าจะ10 ไร่ประมาณนี้
16 ไร่16 ไร่มันใหญ่มากเพราะอันนี้เป็นที่ดินอยู่ท้ายหมู่บ้านทุกคนถ้าเลี้ยงหมูในหมู่บ้านนี่ไม่ได้เพราะขี้มันเหม็น
ต้องให้ไกลจาก
ใช่ต้องให้ไกลจากชุมชนเพราะว่า ถ้าเราจะทำฟาร์มหมูฟาร์มไก่ที่มีขี้เหม็นนี่นะชาวบ้านนี่ไม่ชอบแน่นอนนะครับนะเรามาทำห่างไกลแต่ว่าเราโชคดีมากที่ได้มีที่ดินอยู่นอกจากหมู่บ้านแต่ก็ติดหมู่บ้านนั่นแหละแต่ว่ามันอยู่ชานหมู่บ้านนะเป็นความโชคดีไป
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ทำไมไม่เหม็นขี้หมูเมื่อวานลุงมาเหม็นขี้หมูมาก
ไม่รบกวนคนอื่น ไม่เขาเพิ่งล้างครับถ้าล้างก็ไม่เหม็นครับถ้าล้างไม่ก็ไม่เหม็น
ฮะ เหรอแต่เมื่อวานนี่ลุงมาโอ้โหเหม็นเข้ากล้องลุงเลยอ่ะ
เขาทำความสะอาด นี่ทำความสะอาดไปเพิ่งเมื่อกี้
อัน โอ้โหอันนี้ไม่เหม็นขี้หมูวันนี้ล้างแล้ว
เพราะว่า ทำความสะอาดเสร็จแล้ว
อันนี้ทุกคนนะครับอันนี้คือหมูอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
นี่4 เดือนกว่าครับประมาณ 4 เดือนครึ่งพร้อมขายแล้วครับ
4 เดือนกว่าพร้อมจับขายโอ้โหตัวนั้นตัวผู้นะ
ตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณ 140 โล
อู้หู อันนี้ตัวผู้หลายตัวนี่หูตัวนั้นก็ยืนเยี่ยวเห็นไหมเขายืนเยี่ยวจุ๊บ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 อยู่นั่นนะแล้วก็พวกนี้แต่มันอ้วนมากนะ
ตัวผู้หลายตัว ใช่ 140 กว่าโล
อ้วนมากเลยและไอ้พวกที่นอนเอเล่อยู่นี่ล่ะ
นี่ก็พร้อมขายครับประมาณรุ่นเดียวกันครับ
ปาด โอเคเขาอ้วนมากทุกคนเนาะโอ
แต่แยกคนละคอกถ้า เอาไว้คอกเดียวกันมันจะแออัดเกินครับ
้ ใช่คือถ้าถือว่าคอกหนึ่งใส่กี่ตัว
มันถ้าคอกหนึ่งก็ได้ประมาณนี้ค่ะ5-6 ตัว
คอกหนึ่งก็ประมาณ5-6 ตัวถ้ามันใหญ่นะแต่อีตัวนี้ถ้าไปอยู่ในคอกนี้ก็จะอัดแน่นมากคอกนี้8 ตัวทุกคนแต่มันอ้วนมากทุกคนมันอ้วน
ถ้าคอกสะอาดอาหารดีมันก็โตเร็ว
คอกต้องสะอาดอาหารต้องดีแล้วมันก็จะอ้วนเองใช่ไหม
มันจะโตไวโตไว
มันโตไวทุกคนอุ้ยนอนเอเลดอาดลาดอยู่นี่นะโอ้โหตัวนี้นะ
ไอ้นี่เพิ่งแยกลูกมาเพิ่งแยกจากแม่มาครับเนี่ย
โอเค นั่นเลยนี่ ตัวนี้ก็เพิ่งแยกลูกออกมาใช่ไหม
เขามาฝึกกินหัวอาหารเพราะว่ามัน
อ๋อให้เขากินหัวอาหารแล้วไปกองกันโจ้โก้อยู่ในคอกนั้นยังไงเนี่ย
เขาฝึก เขาต้องการความอบอุ่น
ไปมุดอาหารกินนะ
ครับเขาไปมุดกินอาหารเพิ่งจะแยกออก
โอเคโอเคอันนี้ให้ 5 ตัวนะคอกนี้นะแต่ก็ถูกเลี้ยงอย่างดี
ครับ ถ้าโตขึ้นมาก็เต็มข้อพอดี
ถ้าโตขึ้นมานี่เต็มคอก
มันต้องย้าย
อีก5 ตัวแล้วก็ต่อมาอีกคอกนี้ก็เป็นหมูเทาใช่ไหม
ไปบ่อย หมูอะไร
แล้วอีสีบราวนั่นล่ะลูก
มันเป็นพันธุ์ลัส
สีบราวนี่เป็นเขาเรียกว่า
พันธุ์ ดูล็อกครับพ่อเป็นพันธุ์ดูล็อกแม่อาจจะเป็นลัสเรียนน่าจะเป็นเรียน
ไอ้มันน่ารักนะ
ครับ
อีตัวนี้ก็น่ารักนี่อีตัวสีบราวนี่อีตัวนี้เป็นหมูสีแดงสีชมพูก็น่ารักนะป้าดโอเคนะ
เพราะว่ามัน มีแลนมีลัสมีดูล็อก
จ้า 1 2 3 4 7 ตัวคอกนี้7ตัวแล้วไปดูคอกนู้นถัดไปนะคอกถัดไปคอกถัดไป
ที่ว่า ไป ของนี้เยอะหน่อยมันเป็นข้อกว้างนะครับ
คอกนี้คอกใหญ่นี่หูด มีรางน้ำ2นะมี2น้ำแล้วก็อยู่ทั้งหมด16ตัวนะทุกคนนะ อันนี้ถ้ามันโตเต็มที่ก็ให้มันอัดกันอยู่ในนี่ใช่ไหมหรือว่าไง
ใช่เพราะว่าข้อมันกว้าง
อ๋อคอกกว้างก็ไม่เป็นไรนะก็คือยังอัดกันได้เต็มที่อยู่นะครับเนาะ
ตัวหนึ่งต้องการพื้นที่ 1 ตารางเมตรเวลาโตขึ้นมา
จ้าโอเค โอเคได้นะเดี๋ยวลุงไปขอไปดูรถ
นี่ก็คือนาข้าวของพวกผมนะครับเนี่ย
อ๋ออันนี้ฝั่งนี้ก็ที่ดินของหูทั้งหมดยาวไปถึงนู่
ครับก็ นู่นนะครับ
น ก็ถูกแล้วล่ะ16ไร่นะทุกคนนะ16ไร่ซึ่งใหญ่กว้างมากนะแล้วมันเป็นที่ดินติดหมู่บ้านด้วยมีราคาแพงสูงมากๆนะทุกคนโอ้โหหมูเห็นแล้วชื่นใจอ่ะไปดูสิว่าอันนี้รถอะไรในจอดเรียงรายกันในหูเตรียม
นี่เป็นรถอัดฟางครับเนี่ย
เป็นรถอัดฟางอันนี้
ครับ
brand new นี่หูดของใหม่นี่
เป็นเครื่อง ของใหม่ครับของใหม่
แล้วใช้งานมาได้กี่ครั้งแล้วเนี่ย
นี่เพิ่งใช้ปีแรกครับนี่ใช้ปี 3แล้ว
โอเค อ๋อปีที่3ทุกคน
นี่
อันนี้คือเป็นรถอัดฟางที่ใช้ในการเกษตรของ น้องชายนี่เองของลุงหูดนี่เองนะครับ ทุกคน
อัดฟางเพื่อการเกษตรเพื่อการปศุสัตว์ครับ
อ๋อเพื่อการปศุสัตว์ใช่ไหม
เอามาเลี้ยงวัว
นั่นแหละ แล้วราคามันเท่าไหร่เนี่ยไอชุดเนี่ย
ตัวนี้ถ้าเงิน
เนี่ย
ใหม่ก็ประมาณ430,000
brand new ของใหม่ 430,000 ถึง
430,000 ถึง 450,000
จ้า 430,000 ถึง 450,000 นะครับ
รุ่นนี้ก็
โอ้โหเป็นอะไรที่อลังการมากอันนี้รถไถใช่ไหมอันนี้ก็ใบไถใช่ไหมหูดใช้ได้
พอๆกันครับ รถ อันนี้ผานครับ
อ๋อใบโอ้เป็นฐานไถ
ผานไถ ผาน
ดูมันแข็งแรงนะ
ครับถ้าไม่แข็งแรงไม่ได้ครับมันต้องแข็งแรงมาก
เป็นฐานไถที่แข็งแรงแต่อีตัวนี้รถนี่แรงมากใช่ไหมหูด
ตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับอยู่กลางๆ 40 แรงครับ
โอเคยังมีอีกคันเหรอจะว่าไง
จะมีคันตัวนั้นก็ใหญ่ครับเป็น
ที่จอดอยู่นู่นใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูคันนู้นแต่อีกคันนี้ก็ยิ่งใหญ่อยู่นะอีกคันนี้ก็ไม่ใช่กระจอกนะ
ใส่มาลักษณะนี้ ครับ
นั่นแหละเดี๋ยวไปดูคันนู้นเลยว่ามันไปจอดอยู่โรงนู้นนะ แต่เนื้อที่นี่เหมาะมากนะหูดสามารถสร้างบ้านขึ้นได้อีกหลายหลังหรือทำฟาร์มหมูฟาร์มไก่ขึ้นมาได้อีกหลายหลายหลาย หลายเรือนโรงว่างั้นเถอะจะทำเรือนโรงตรงนู้นตรงนี้มันก็ดูดีไปหมดนะ
ระวังเดินด้วยระวังด้วย
แล้วอีตัวนี้รถอะไรเนี่ยฮะ
ไหนอันนี้รถเทรลเลอร์รถไอเขาเรียกไอรถพ่วงอ่ะไว้ลาก
เนี่ย สำหรับเอาไปทำอะไร
ฟาง บรรทุกรถไถบรรทุกรถเกี่ยวข้าวก็ได้แล้วก็อัดบรรทุกฟางก็ได้นะ
อ๋อโอ้บรรทุกฟางอเนกประสงค์เป็นรถลากผูกติดกับรถไถ
ครับ ใช่
โอ้โห
รถไถรถปีอัพก็ได้ที่แข็งๆอ่ะ
ใช่ใช่
เวลาต่อการเคลื่อนย้ายรถไถไปไกลๆอย่างเงี้ยเราเอาขึ้นนี่
โอเค โอเคเดี๋ยวไปดูรถไถคันนี้สิอันนี้คันใหญ่มากนี่
คันนี้49แรงครับเป็นของยันม่าครับ
อ๋ออีนี่ยันมาใช่ไหม
ครับ
49แรงโอเค
นี่ครับเก่ามากแล้ว 10 กว่าปีแล้ว
แล้ว แต่ยังแข็งแรงยังใช้งานได้เป๊ะ
แต่ใช้งานอยู่ปกติครับ
ใช้งานปกติเดี๋ยวก็ฤดูลงนานี่ก็เอามาลุยใช่ไหม
ครับเดี๋ยวก็อัดเกี่ยวข้าวเสร็จก็ออกอัดฟางแล้วครับเนี่ย
เกี่ยวข้าวเสร็จออกอัดฟางนะครับโอ้โหมันอเนกประสงค์มากนะ แสดงว่าหูดนี้ไม่ว่างเลยแต่ละวัน
ไม่ว่างครับ
ไหนจะหมูไหนจะลงสีไหนจะมานู่นไหนจะมานี่ไหนจะภรรยาไปขายของก็ต้องเอาของไปช่วยเขาใช่ไหมตอนเช้าก็ต้องไปตั้งร้านเปิดร้านขนของออกไป
ครับ ครับ
คือชีวิตไม่ว่างทุกคนมันก็จะเป็นสักประมาณนี้นะ แต่ถ้าคิดจะทำมาหากินมันก็ต้องอย่างนี้แหละถ้าเราไปแล้วเฮ้ยมัวปล่อยเวลาให้ไหลไปเดี๋ยวไปดูหนองสาสิ หนองสานี่ก็สาเล็กสาใหญ่ใช่ไหมสองสา
ครับนี่ก็ใช่ครับเนี่ย
สานี่ก็ใช่อีก
นี่ก็ใช่แต่ไม่ค่อยได้ดูแลเพราะว่าไม่เอาผักวัชพืชไม่ได้เอาวัชพืชออก
บ่ได้เอาผักตบเอาบ่ได้เอาผักบุ้งออกเนาะโอเคไปดูหนองสากันทุกคนอันนี้ก็เป็นหนองสาที่ดินอันหูดอันนี้ที่ดินของแม่ยายหรือว่าไง
ที่ดินของพวกผมนั่นแหละ
อ๋อที่ดินที่สะสมซื้อกันมาแล้วก็ซื้อต่อด้วยแล้วก็ของเก่าด้วยแล้วก็เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ
เป็นมรดกของพ่อของแม่
ใช่มรดกด้วยซื้อเพิ่มด้วย
นะซื้อเพิ่มด้วย
ป้าดอันนี้ผักบุ้งก็งามอยู่นะหูด
มันงาม
แต่ถ้าเอาผักวัชพืชออกนี่นะน้ำคงจะจับมากนะ
เหมาะสำหรับปลากินพืช
จ้าปะอันนี้ก็ต้นบักขามนะทุกคนนะบักขามอ่อนเยอะแยะมากมายนะครับ
ใช่ ต้นมะขาม มะขามใหญ่มะขามเนี่ย
มะขามแต่พวกนี้ไม่ใช่มะขามหวานเนาะเป็นมะขามส้มนะ
ไม่ นี่ถ้าเกิดมันแห้งเนี่ยราคาแพงมาก
ใช่
โล โลละ100เนี่ย
ที่อเมริกาเขาก็เอาน้ำมะขามจากเมืองไทยเนี่ยไปทำน้ำผัดไทยนะ
เนี่ยถ้ามันแห้งนะลูก
อันนี้ก็เป็นสระน้ำนะครับทุกคนนะ
เรียบร้อย ปล่อยปลาธรรมชาติครับ
ปล่อยปลาธรรมชาติหนองนู้นก็ยังมีปลาใช่ไหมหูดนะ
ถ้าอยากกินปลาก็เอาแหหวานนิดเดียวก็ได้กินแล้ว
โอเค ใช่นั่นแหละโอ้โหใหญ่มากนะ
ไม่ต้องไปซื้อ
ถูกต้องแล้วก็ที่ดินเราก็อ้อมไปถึงตรงนู้นนะครับเข้าไปถึงตรงนู้นยันไปถึง ฝั่งนู้นแต่ตรงนั้นมันก็ติดถนนอีกฝั่งหนึ่งเนาะอันนี้บักลิ้นฟ้านะครับทุกคน
ลิ้นฟ้าเรียกว่าลิ้นฟ้า
บักลิ้นฟ้านี่ป่ากล้วยนะครับ แต่ว่ามันอุดมสมบูรณ์มากนะ
น้อยหนาเยอะเลยช่วงนี้ใครอยากได้น้อยหนา
บักเขียบ และอีกตรงนู้นก็สวนมะม่วงนะถัดเข้าไปนะ โอ้โห มัน เดี๋ยวก็เดินอ้อมไปนี่น้องสาปลาบ้อนเยอะแยะนี่
กำลังปุ๊บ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 
นี่เห็นไหมโอ้โหน้ำลึกนี่หูด
ลึกครับช่วงหัว
ลึกกี่เมตรเนี่ยหูด
ประมาณ1.50 เมตรนะครับไม่ลึกมากก็ได้
เกือบ 2 เมตรเกือบ2เมตรดูทุกคนนะดูทุกคนมีน้ำลึกประมาณ2เมตร
เกือบ 2 เมตรแล้วแหละ จุดลึกสุดก็ประมาณ2 เมตร จุดลึกสุด
มันก็ลงอาบได้หูน้ำก็ใสด้วยแล้วปลาก็มีบ้อนตุ้มตำตุ้มตำอยู่ โอ้ปลาแล้วเป็ดอะไรปล่อยมันลงบ้างไหมเป็ดเปิด
มีเมื่อก่อนเลี้ยงเป็ดเยอะมันก็ลงธรรมชาติของมันนั่นแหละ
อ๋อเป็ดธรรมชาติปล่อยลงสระได้เลยนะครับทุกคนนะ
ครับ นี่ก็เป็ดก็อยู่นั่น
แต่ว่าสวนหนึ่งสวนของหูดนี่ร่มรื่นนะ แล้วฝั่งนี้ก็ร่มรื่นมากนะ เป็นโอ้โหหนองน้ำทุกคนนะ นี่ก็คือธรรมชาติอันนี้ก็ว่าชีวิตบ้านๆเนาะความสุขตามประสาทุกคนการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับด้วยความอดออมความมานะพยายามนะครับด้วยความบากบั่นความเก็บหอมรอมริบเนาะกว่าจะได้วันนี้ถึงวันนี้เพราะว่าออกจากพ่อแม่มาก็ไม่ได้สมบัติติดตัวเลยไม่แต่ชิ้นเดียวเนาะ มาแต่ตัวเปล่าๆมีแต่แขนแต่ขามานะครับทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้ก็คอกงัว
เจอครอบครัว
และอันนี้ก็คือบ้านของหูดนั่นเองนะครับ
ครับสบาย
เดี๋ยวลุงนกจะเดินไปดูโกดังข้างหลังสิ หูดกำลังจะสร้างโกดังเพื่อเก็บสินค้าใช่ไหมหูด
นี่ก็สีภรรยา แนะนำกันแนะนำสีภรรยากัน
อ๋อโอเค เดี๋ยวจะไปที่ด้านหลังนะครับเพื่อไปดูโกดังอันนี้เป็นภรรยาของหูดใช่ไหมครับโอเค
ครับ
โอเค แม่ค้าแม่ค้าสบายดีนะครับสบายสบายดีนะครับ
ครับ โอ้
โอเคอ่ะนี่แหละครับคือแม่ค้า
กำลังกับซื้อเห็ด
คนที่เป็นภรรยาของหูดได้ช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวใช่ไหม มีความมานะพยายามอดทนแข็งแรงทำการทำงานนะอันนี้ผักจะไปวางขายที่ตลาดใช่ไหม
อยากวะเนี่ย เห็ด
อ๋อ sorry เห็ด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 โอเคอันนี้เป็นเห็ดนะครับเป็น local mushroom นะครับทุกคนนะมีเห็ดปวกเห็ดละโงกนะครับฤดูนี้เป็นฤดูเห็ดนะแล้วก็จะนำไปวางขายที่ร้านของเราใช่ไหม โอเคนี่ก็คือชีวิตแม่ค้าทุกคนตื่นตี 4นะครับไปจัดร้านนะครับกว่าจะกลับเข้ามาก็ค่ำนะครับชีวิตขายของเดี๋ยวไปด้านหลังนะครับจะพาไปชมโกดังที่หูดกำลังจะสร้างใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมลูก
ครับ
โอเคอันนี้หูดเขากำลังจะสร้างนะครับ
ก็สร้างไว้เก็บของครับ
เป็นโกดังไว้เก็บของอันนี้รถอเนกประสงค์คันอันนี้ก็คันหนึ่งใช่ไหม
เป็นบ้านอยู่ ครับ
เป็น2คันเอาไว้ขายทุเรียนเวลาฤดูใช่ไหม
ไม่เอาไว้บรรทุกฟาง
อ๋อมันทุกฟางมั่งแล้วก็ บรรทุกคือพวกนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้หมดใช่ไหมเปลือกมะพร้าวของเขิง แต่ว่าอีโกดังนี้หลังสร้างเสร็จลาดปูนเสร็จอะไรมันคงจะ perfect อยู่นะ นี่ก็คือว่าเป็นการ ทำมาหากินทุกคนนะเป็นการสร้างเนื้อสร้างตัวแต่มันก็เหนื่อยนะ บอกตรงๆว่าเหนื่อยเหนื่อยลุงเห็นลุงยังเหนื่อยแทนเลย แต่ว่าถอยไม่ได้นะครับ คือได้ยืนเข้ามาแล้วถึงตรงนี้นะครับ ทุกคนนะอันนี้ก็คือบ้านหลังเขาหลังเดิมนะครับ ก็หรูหราแล้วนี่เท่านี้ก็
นี้เก็บผ้า
perfect แล้วนะ
ทุกคน
และกระสอบนะถ่านใช่ไหม
ถ่านครับถ่านรับซื้อถ่านรับซื้อถ่านขายถ่าน
ถ่านมียุงข้าวนะครับทุกคนนะโอเค
เขาก็มีเยอะๆเขาก็เอามาส่งตรงนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นทางออกหน้าบ้านเราเข้าได้สองทางนะครับสองทางทุกคน
เปิดโล่งเปิดโล่งเข้าออกสะดวก
ใช่นั่นแหละโอเคเอาหูหันหน้ามาคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ทุกคนขอบคุณเจ้าของฟาร์มนะครับขอบคุณเจ้าของธุรกิจนะครับหูสามเปาซึ่งเป็นน้องชายในตระกูลลูกปู่เสาและย่าปังนี่เองทุกคนนะขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ